มื้อนี้จะพาทุกคนมาทดลองปลูกผักบ่ว ใหญ่ ผักบ่วจีนเนาะ อันนี้เราซื้อมาแต่สกายมาร์ท อ่า สังเกตเห็นว่ามันยังมีฮากอยู่ ก็เลยว่า ลองเอามาปลูกเบิ่งว่าจะเกิดบ่เนาะ ผักบัวที่เราซื้อมาเขาเจ้าขายเป็นต้น ต้นหนึ่งแปดพัน เก้าพัน สิบพัน เออ เป็นราคาอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็ต้นใหญ่ดี อ่า รสชาตินี่แซ่บหลาย หวาน ลองเอากินแล้วแม่นรสชาติผักบัวนี่จะหวานหวาน แล้วก็เนื้อนิ่มแซ่บ เอามาคั่วหรือเอามาปิ้ง เอามาเฮ็ด อ่า กินกับปิ้งย่าง กินดาด หรือว่าพันชิ้นหมู ปิ้งพันชิ้นหมูก็แซ่บ นี่เราตัดประมาณหนึ่งคืบมือ ผักบัว จีนเนาะ เพิ่นเขียนใส่ว่าผักบัวจีน สังเกตผักบัว นี่หากเราหากะตัดเมื่อกี้นี่เนาะ แต่ว่าเบิ่งแม่เบิ่งต้นมันแหม แบบ อ่า สีเขียวๆยอดมันน่ะ ยาวไวไวเห็นบ่ คราวเดียวยาวออกมาแล้ว ยาวขนาดเลยพู้นน่ะ ยาวขึ้นมาแล้ว เราลองไปปลูกเบิ่งเนาะ นี่เราได้มาสามต้น เอาไปจะเอาไปลองปลูกเบิ่ง แต่ว่าขั้นตอนทำอิฐแม่นเราสิเอาไปแช่น้ำเบิ่ง แต่ว่าจุดพิเศษของผักบัวนี่คล้ายๆคือต้นข้าวเลย พอแต่ว่าเราตัดบ่ฮอดนาที ยอดมันก็สูงยาวขึ้นมาละ อ่า นี่เราแกะกาบแกะถุงยางออกเรียบร้อยแล้วนี่ แป๊บเดียวเลย แกะถุงยางขึ้นมายอดสีเขียวมันก็โป่งยาวขนาด อ่า เราก็เอามาแช่น้ำ แช่น้ำประมาณหนึ่งมื้อ แล้วหลังจากนั้นก็สิเอาไปลงดินเนาะ อ่า นี่ แช่น้ำคราวเดียว ยาวขนาดเลย ลองเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตื่มว่าเป็นแนวใด หลังจากปลูก จะรอดหรือบ่รอด จะมาอัปเดตให้ตื่มอีกภายหลังเด้อ